ลุง สรุปแล้วเอาต้นนี้กับต้นดอกไม้บอกป้าดาแกรอถามลุงอยู่เนี่ย
ใช่
เอาต้นดอกไม้ข้างหน้านั้นใช่ไหม
ใช่
ขุดเลยไหม
ไหวเหรอ
ฮะ
เจ้าขุดไหว
ดาด้าแกจะพาพวกข่อยไปขุด
กลัวไม่ต้องขี้จะปวกปากออกก่อน
เอาดินออกบ่ ต้องเอาดินมาให้มันเข้าเนาะ
สวัสดีครับ หนาวนะครับ
ขุดแบบเราตะล่อมเอาต้นไม้นะ ให้มันมีดินติดด้วยนะ แม่นบอ
ถูก พวกเจ้าไม่ไหวฝนมันมาแล้ว ไม่ไหวไม่ต้องทำ กลัวไม่ไหว ดาก็จะมากก็ได้ต้นเดียวแหละแต่ต้นเดียวไปแล้ว
<laughs> พายุมาแล้ว พายุมาแล้วตอนนี้ พายุเข้าแล้วตอนนี้ พายุมาแล้วนะ ดาดา ลุงว่า
เออ ก็
นี่นะคะ FC พายุมาแล้วนะคะ ตอนนี้ท้องฟ้าครึ้มนะคะ เขาบอกว่าพายุจะเข้าวันที่ 29 นะคะ ถึงวันที่ 1 หรือวันที่ 2 เมษายนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้ว ดูนะคะ ต้นไม้นะคะ ลมพัดมาแล้วนะคะ FC เนี่ยลุงก็กลับมาจากโรงเรียนน้องโอมนะคะ ก็มาถึงก็ลุยงานต่อเลยนะคะเราก็พา FC ทุกท่านอัปเดตบรรยากาศนะคะ วันนี้ นี่นะคะ FC ทุกคนนะคะ โอ้ดูนะคะ ครึ้มหมดเลยนะคะ ตอนนี้บรรยากาศนะที่วังปู่นะคะ ล่าสุดเลยนะคะ ครึ้มแล้วนะคะ ตอนนี้นะเราไม่รู้ว่าฝนจะตกมาเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ แต่ลุงช่างก็ยังลุยงานอยู่เนาะเพราะว่าลุยอยู่ที่โดมนะพวกเราก็อยู่ช่วยทำงานลุงช่างนะคะนะลุงช่างให้ทำอะไรก็ทำนะคะ FC เนาะนะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ เพื่อพัฒนาลานองค์พ่อปู่นะให้มีความสวยงามนะคะนานลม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 นู่นนู่นนะลมพัดวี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 แล้วนะคะตอนนี้นี่นะคะ FC ครึ้มไปหมดแล้วนะคะ เรารอลุ้นนะคะ ว่าฝนจะตกถ้าฝนตกมาเราดีใจมากเลยนะต้นไม้จะได้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะต้นไม้ก็จะได้สดชื่นชุ่มฉ่ำนะคะทั่วท้องทุ่งเลยนะคะตอนนี้นะสาธุขอให้ตกมาเถอะนะคะ พี่น้องสงสารต้นไม้เนาะนะคะ นู่นนะครับลุ้นกันลุ้นกันดาด้าลุ้นกัน โอ้ต้นโมกก็กำลังออกดอกสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกโมกหอมมากเลยนี่ปาดพี่น้องดูดอกโมกนะคะ นี่นะคะอู้โอ้ยส่งกลิ่นหอมมากเลยนะคะ FC ดอกโมกนะคะ ออกเต็มเลยเนี่ยลุงบอกว่าถ้าไม่ตัดเนี่ย มันจะออกดอกสวยงามอย่างนี้เลยนะถ้าตัดแต่งกิ่งมันก็ไม่สวยงาม อันนี้มันสวยแบบธรรมชาติเลยนะคะ ดูนะคะ ดอกโมกนะคะอ้าวลมมาแล้วลมมาแล้วลมมาแล้วพี่น้องนะคะอ่ะนะมืดมาแล้วมืดมาแล้วนะคะ หมายถึงว่าฟ้ามืด ท้องฟ้ามืดมาแล้วพี่น้อง นี่นะคะ ลุงก็ยังทำงานอยู่นะคะที่ นู่น ดูดอกโมกค่ะดูดอกโมกนะ สวยงามมากเลยนะคะทุกคน หอมเอ้าเหมือนโปรยๆมาแล้วเหมือนโปรยๆหรือเปล่านี่ ฮะ ฝนโปรยๆหรือเปล่าฝนโปรยๆหรือเปล่านี่ เย็นนี้ดีใจฮะถ้าฝนตกนะ ต้นไม้อะไรก็ไม่ต้องรดนะคะทุกคน ไปไหนไปไหนนั่นสะพายกระเป๋าจะไปไหนอีก โอ้ย <laughs> ฝนจะมาแล้วฝนจะมาแล้วดาด้ารีบรีบ ดูลมดูลม มาแล้วมาแล้ว ฝนมาแท้ๆพี่น้อง ฝนจะมาแล้วไปด่วนเลย โอ้ เนี่ยบรรยากาศล่าสุดนะคะ ครึ้มแล้วนะคะ FC หลังร้านนี่ นะ นี่นะคะ FC ฝนตกมาก็ ไม่ได้รดน้ำต้นไม้นะคะ ก็จะดีใจมากเลยนะคะ FC ต้นมะม่วงเราก็ยังไม่ได้ไปรดเลยฝนตกมาเถอะนะคะ นะนู่นนะคะ มะม่วงมะม่วงนะคะ ก็ถือว่าคลายความดับความร้อนไปนิดนึงเนาะนะคะเพราะว่าบรรยากาศค่อนข้างร้อนมากๆเลยนะคะ ท้องฟ้าก็เป็นสีขาวแล้วนะตอนนี้ นะตกไม่ตกรอลุ้นกันนะคะ โอเคค่ะอัปเดตล่าสุดนะคะ FC นะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะแล้วฝนแล้วพี่น้องฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วนะคะฝนตกแล้วพี่น้อง อุตส่าห์บอกว่ารอลุ้นนะคะ ใครตากเสื้อผ้าไว้ใครตากอะไรไว้รีบเลยรีบเลย ค่ะ ฝนมาแล้วนะคะ ดีใจดีใจดีใจต้นไม้ต้นไม้จะได้เย็นสดชื่นนะคะ